สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับเซลโยจะมารีวิวรถนะครับเป็นรถ เอส ยู วี หรือรถใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยกันได้เลยนะครับแต่ก่อนติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ นี่เลยครับผมเริ่มต้นนะครับผม เดิมๆเลยนี่ครับรถเดิมๆเลยนะครับแม็กอัลลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับสี่ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น TOYOTA INNOVA นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับปี สองพันสิบ นี่ครับสภาพปี สองพันสิบ ยังเลี่ยมขนาดนี้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับผมผ่อนสบายๆเลยนะครับตัวนี้ นี่เดี๋ยวเราไปชมรถกันนะครับ สวยงามมาเลยครับด้านข้างนะครับ รถปีเก่าแต่สภาพสวยนะครับคันนี้ นี่แม็กเดิมจากศูนย์สี่ล้อเลย นี่ครับผม อินโนวาตัว วี สวยงามนะครับดูด้านในกันนะครับผม นี่ครับสวยงามมาก นี่ครับผมภายใน ปึ๊บเลยนะครับผม นี่ครับผมสภาพสวยครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้ เกียร์ออโต้ครับผมสวยงามเลย TOYOTA INNOVA นะครับตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับผมออโต้นะครับปี สองพันสิบ นะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับเซลโยจัดให้ครับผม